เจาะ 5 ประเด็นร้อนหลังเกม จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ ซิตี้เปิดบ้านขย้ำสิงห์บลูเชลซี 2-0 ประเด็นที่ 1 กองหลังที่ย่ำแย่ 2 ประตูนะครับที่เสียไปในสนาม King Power Stadium นะครับทำให้ทัพสิงห์บลูเชลซีนะครับเสียไปแล้ว 50 ประตูในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับซึ่งแน่นอนว่านี่คือสถิติที่ไม่ดีเอาเสียเลยนะครับเพราะแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับคุมทีมไม่ถึง 2 ฤดูกาลนะครับแต่เสียประตูให้กับคู่แข่งไปแล้วครึ่งร้อย ประเด็นที่ 2 สิงห์บลูเชลซีอาจจะต้องทุ่มเงินซื้อดีแคนไรซ์ กัปตันทีมขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับมีข่าวพัวพันกับสิงห์บลูเชลซีมาตลอดนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่สุดท้ายนะครับนักเตะเลือกที่จะยังไม่ย้ายมาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์และล่าสุดนะครับเดแคลนไรซ์นะครับเพิ่งกลับมามีข่าวลือกับเชลซีอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ ถึงแม้ว่าเชลซีนะครับจะใช้เงินไปแล้วในการเสริมทัพไปมากกว่า 200 ล้านปอนด์นะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่เชื่อว่าทีมยังคงหวังที่จะได้ตัวเดแคลนไรซ์นะครับกองกลางสารพัดประโยชน์ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาเสริมทัพอยู่นะครับต่อที่ประเด็นที่3นะครับอนาคตของแฟรงค์แลมพาร์ดก่อนที่ฤดูกาลนี้นะครับจะเปิดฉากขึ้นเชลซีได้รับการคาดหมายนะครับให้เป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ลีกนะครับด้วยขุมกำลังของทีมและการเสริมทัพเข้ามาใหม่นะครับแต่ณปัจจุบันนี้นะครับการเก็บแต้มได้แค่ 7 แต้มจาก 24 แต้มนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังที่สุดนะครับนั่นไม่ใช่เรื่องแปลกที่อันดับของเชลซีณปัจจุบันนะครับจะร่วงมาอยู่อันดับที่ 8 ในตอนนี้นะครับมีทั้งหมด 29 แต้มห่างจากโซน top 4นะครับ 5 แต้ม แม้จะดูเหมือนไม่เยอะนะครับแต่การที่ฟอร์มแบบนี้นะครับก็ยากที่จะทำอันดับขึ้นไปได้นะครับ ประเด็นที่ 4 แม้มีงบประมาณจำกัดนะครับแต่แบรนแดน ร็อดเจอร์ก็พิสูจน์กึ๋นของตัวเองได้นะครับแบรนแดน ร็อดเจอร์นะครับเข้ามาคุมทีมแทนโค้ชปูเอลนะครับที่ถูกเด้งพ้นตำแหน่งเมื่อเดือนกุมภานะครับโดยโรเจอร์นะครับเขาสามารถทำให้โลกลูกหนังได้เห็นแล้วว่าเขาคือหนึ่งในยอดกุนซือนะครับยอดฝีมือเช่นเดียวกัน หลังจากที่ค่อยๆพัฒนาเลสเตอร์ ซิตี้นะครับจากทีมที่ฟอร์มย่ำแย่มากๆนะครับกลายสภาพมาเป็นสโมสรที่แข็งแกร่งในปัจจุบันนี้นะครับ และประเด็นสุดท้ายนะครับเลสเตอร์ ซิตี้นะครับขยับขึ้นมารั้งจ่าฝูง ด้วยผลงานของทัพจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ ซิตี้นะครับค่อยๆดีวันดีคืนและดีขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้ล่าสุดขยับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกนะครับชั่วคราว แต่สิ่งที่แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับคือพวกเขาพร้อมที่จะแย่งแชมป์กับทุกทีมแล้วนะครับไม่ว่าทีมนั้นจะเป็นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหรือจะเป็นหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ตาม ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ของผมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ